สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งเข้ามาใหม่นะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะยังเป็นรุ่นท็อปสุดอีกด้วยนะคะ ใครที่หา 7 ที่นั่งราคาพิเศษ ราคาประหยัดห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Honda Mobilio นะคะ 1.5 RS ค่ะ มาในปี 2015 นะคะ วันนี้นะคะทางร้านเรานะคะจัด ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียงแค่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะจูนจะพามาชมนะคะ ภายนอกภายในนะคะว่าจะสวยนะคะ และใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และนะคะยังได้ทะเบียนสวยนะคะ เลข 3 ตัวนะคะ 796 อีกด้วยนะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ สวยมากค่ะ สีรถนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ สีเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าใหม่มากๆเลยนะคะ และนะคะรุ่นท็อปนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะคะล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นกระจกนะคะ มองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับสีโครเมียมนะคะ และในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้นะคะ กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของด้านท้ายคันนี้กันบ้างค่ะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ อย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ เขาจะเป็นนะคะเบาะนะคะ7ที่นั่งนะคะ อันนี้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ สามารถนั่งได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มมาจากคานด้านข้างกันก่อนนะคะ ให้ดูเลยค่ะ รอยน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ไม่มีเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะคะ คันนี้นะคะมีเล่มโอนได้ 100% นะคะ และเวลาปิดนะคะ ปิดง่ายมากๆแค่นี้เองค่ะ และนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมนะคะ ภายในห้องโดยสารกันค่ะ และนี่นะคะจะเป็นภายในของตัวรถนะคะ ใหม่มากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ และนะคะคันนี้นะคะเขามีกุญแจมาให้ด้วยกัน 2 ชุดนะคะ คันนี้นะคะ เพียงแค่นะคะเสียบนะคะ แล้วบิดสตาร์ท นี่อันนี้จูนสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เครื่องนี้นิ่มมากๆเลยนะคะ และนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเบาะด้านข้างกันก่อนนะคะ เขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้นะคะเบาะนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ ปีกเบาะนะคะยังแน่นยังตึงนะคะ แผงประตูนะคะจะเป็นสีดำค่ะ ให้ดูเลยนะคะร่องรอยนะคะ แทบจะไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ยังได้หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ FM AM ได้หมดเลยนะคะ และแอร์นะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ และเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถวางชากาแฟได้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้ไปเพียง 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังมาพร้อมกับพวงมาลัยหนังนะคะ มัลติฟังก์ชัน และที่สำคัญนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนะ คันนี้นะคะยังมีนะคะคู่มือนะคะ ระบบเครื่องเสียงมาให้นะคะ และคู่มือการใช้งานรถนะคะ และนี่ค่ะที่ไม่ให้ดูไม่ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะรถนะคะดูแลศูนย์นะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ระยะถัดไปสามารถดูที่ป้ายแขวนคอพวงมาลัยได้เลยค่ะ และนะคะในส่วนของเบาะแถวที่ 3 นะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะคะ จูนต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเบาะเนี่ยเขาเป็น 7 ที่นั่งนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าอย่างดีนะคะ ตัดเย็บนะคะด้วยด้ายสีน้ำเงินลวดลายสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และเวลานะคะจะขึ้นไปด้านในนะคะ เพียงแค่นะคะกดนะคะแล้วเด้งแบบนี้นะคะ สามารถนะคะขึ้นเข้าไปในแถวสุดท้ายได้ง่ายๆ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และนะคะห้องผู้โดยสารไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะเขานะคะมีแอร์นะคะ ตอนที่ 2 มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะ จูนมาจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาพิเศษมากๆค่ะ เพียงแค่นะคะ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุด และยังได้รถ 7 ที่นั่งนะคะรถครอบครัวนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ และเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ และเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เริ่มจากคานด้านข้างกันก่อนนะคะคานด้านข้างนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะน็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับนะคะ แผ่นมอกจากศูนย์ยังอยู่นะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ คันนี้นะคะเขาเป็นนะคะเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 ซีซีนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะสำหรับคันนี้ และเวลาปิดค่ะ คันนี้สะดวกสบายปิดง่ายมากๆค่ะ ฝากระโปรงค่อนข้างที่จะเบาเลยนะคะสำหรับคันนี้ และราคาอย่างที่จูนแจ้งไปเบื้องต้นค่ะ คันนี้นะคะ เรามาขายเพียง 929,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถ 7 ที่นั่งนะคะ และยังได้รุ่นท็อป RS ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ และลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ เข้ามาดูคันนี้คันจริงนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ นะคะ เป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆค่ะ ติดกับโลตัสนะคะไซน้อยนะคะหาง่ายมากๆ และห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยเพียงประมาณ 7-8 นาทีเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จูนพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องแล้วนะคะ ลูกค้านะคะดูคลิปวิดีโอนี้และตัดสินใจได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกมานะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งบริการนะคะถึงบ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะ ผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อสดพิเศษมากๆค่ะ ร้านเรานะคะฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ และของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็พิเศษไม่แพ้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดเอาไปเลยค่ะ 7 ปี แล้ววันนี้นะคะ จูนมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคันอื่น ๆ ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ